Realme เตรียมเปิดตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกม อาจเปิดตัวพร้อมกับ Realme NARZO สามสิบ Series Realme เตรียมเปิดตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกม อาจเปิดตัวพร้อมกับ Realme NARZO สามสิบ Series ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Realme กำลังเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล Narzo อย่าง Narzo สามสิบ Series นั่นเองครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลที่เผยมาจากอีฮานอากาวาว่า Realme จะเปิดตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกม ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะมาพร้อมกับสมาร์ทโฟน Narzo สามสิบ Series ครับ จากภาพที่เผยแพร่ออกมา จะเห็นได้ว่ามีอุปกรณ์ที่เป็นเมาส์และแผ่นรองเมาส์ ซึ่งประทับชื่อไว้ว่า Narzo ครับ โดยตัวเมาส์นั้นถ้าดูดีแล้ว จะรู้เลยว่าคือ จี ห้าศูนย์สอง Hero ของทาง Logitech จึงคาดว่าน่าจะเป็นการทำงานร่วมกันของทั้งสองแบรนด์ครับ และอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ปรากฏในภาพจะเป็นจอยเกมช่วยยิง หรือไฟดิกิสติงเกอร์ที่คนเล่น พับจี คุ้นเคยกันดีครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ Realme คงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ